สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ รถเมย์นะคะอรวรรณพิลาแสนค่ะ
Gamyuy ณัฐการค่ะ
มุ้ยจิตรดาค่ะ วันนี้นะคะอีซูซุพาเที่ยวเราพามา
ค่ะ
ชมความสวยงามหรือความงดงามของวัดถ้ำพุทธไสยญาตินะคะ วัดเนี้ยตั้งอยู่ในหมู่บ้านโคกตาดทองนะคะ
ค่ะ
อยู่ในอำเภอวาริชภูมิจังหวัดสกลนครของเรานะคะ
ก็ไม่ไกลเนาะจากการที่เดินทางมานะคะ
ไม่ได้ไกลค่ะ
ก็จะมีขึ้นเหมือนขึ้นเขาหน่อยหนึ่งค่ะ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าบรรยากาศภายในวัดนะคะร่มรื่นแล้วก็เย็นสบายเนาะมีวิวใ
ใช่
ให้ชม
ห้ชมด้วยค่ะ
เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปดูวิวหลักล้านโดยที่ไม่ต้องเสียตังค์หลักร้อย
เสียตังค์ใช่ <laughs> ใช่ค่ะ
ใช่ใช่ค่ะ <laughs> แล้วนอกจากวันนี้นะคะ
ได้
นอกจากพวกเราจะพามาชมวิวแล้วก็ยังมีเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับอะไหล่รถยนต์นะคะ ซึ่งวันนี้อะไหล่ที่เรานำมาพูดถึงนะคะ ที่สำคัญเลยช่วงนี้
เป็นหน้าฝน
นะ
ใช่ค่ะ เป็นหน้าฝนค่ะเหมือนพี่มุ้ย
เพราะฉะนั้นอุปกรณ์ภายในรถยนต์ที่เราจำเป็นต้องใช้ ขณะที่ฝนตกก็จะมี
ใช่ค่ะที่
สำคัญสำคัญเลยหลักๆเลย
ค่ะก็จะเป็นที่ปัดน้ำฝนนะ
อย่าง ปัดน้ำฝน
ใช่ค่ะ
คะ ก็วันนี้เราก็จะมาบอก วิธีการดูแลรักษาหรือ มา
เราจะรู้ได้ยังไงเนาะว่ายางปัดน้ำฝนของเราต้องเสื่อมสภาพต้องถึงเวลาเปลี่ยนหรือยังนะคะแล้วก็
ใช่ค่ะ เสื่อมสภาพตอนไหน
เราเรียกสั้นๆว่าวิธีการสังเกตที่ปัดน้ำฝนสมควรจะมีการ
เปลี่ยน
เปลี่ยนถ่ายหรือว่า
ค่ะ
ถึงอายุเปลี่ยนหรือยังอย่างนี้
ถึงอายุการ ถึงอายุหมดอายุการ
ค่ะ
ค่ะ
ใช้งานสมควรเปลี่ยนหรือยังบางทีบางท่านลูกค้าหลายๆท่านอาจจะ
อาจจะคิดว่า
ไม่ค่อยได้ใช้รถบ่อยเนาะแล้วทีนี้พอ1
ค่ะ
ปีมันก็จะมีฤดูฝนยาวๆแค่1 ครั้งเพราะฉะนั้น1
ค่ะ
ปีเราก็จะอาจจะได้ใช้ไม่บ่อยมากนักนะคะแต่ว่าเราจะสังเกตกันยังไงว่าเอ้ยมันถึงเวลาที่จะต้องเปลี่ยนแล้วนะเวลาที่จะต้องซ่อมบำรุงแล้วนะอย่างเงี้ยนะคะเรามีเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มาฝากกันวันนี้นะคะ
ค่ะ
ข้อสังเกตข้อที่1นะคะเมื่อปัดน้ำฝนแล้วสะดุดหรือกระตุกแสดงว่าที่ปัดน้ำฝนนั้นเสื่อมสภาพถึงเวลาต้องเปลี่ยนแล้วค่ะ
ข้อสังเกตข้อที่2นะคะเวลาเราปัดยางปัดน้ำฝนนะคะปัดไม่เกลี้ยงหรือเป็นริ้วรอยนะคะแสดงว่ายางปัดน้ำฝนของเรานะคะมีรอยฉีกขาดหรือ สภาพการใช้งานไม่ได้แล้วนะคะอันนี้ก็สามารถเปลี่ยนได้แล้วนะคะ
จุดสังเกตข้อที่ 3 นะคะ ก็คือปัดแล้วมีเสียงดัง อาจเกิดจากที่ปัดน้ำฝนนั้นเก่า แล้วก็มีอายุการใช้งานมากกว่า 1 ปีนะคะ ก็อาจจะเป็นข้อบ่งชี้ว่าที่ปัดน้ำฝนถึงเวลาเสื่อมสภาพแล้วสมควรเปลี่ยนได้แล้วค่ะ
วิธีสังเกตที่ 4 นะคะ ก็คือเวลาเราปัดที่ปัดน้ำฝนแล้วปัดไปไม่สุดขอบนะคะ หรือว่ามีบางส่วนนะคะ ไม่สัมผัสกระจกนะคะ แสดงว่าที่ปัดน้ำฝนของเราเสื่อมสภาพและเสียรูปถึงเวลาที่ต้องเปลี่ยนที่ปัดน้ำฝนแล้วค่ะ ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเทคนิคง่ายๆสำหรับวิธีการสังเกตที่ปัดน้ำฝนของเรานะคะ ว่าถึงเวลาที่จะต้องเปลี่ยนตอนไหนแล้ว
ใช่ค่ะ ก็คือถ้าสังเกตง่ายๆเลยไม่ต้องไปทดสอบอะไรตอนที่ฝนตกนั่นแหละ เราก็สังเกตเลยเราต้องใช้อยู่แล้วยางปัดน้ำฝนนะคะ
ค่ะ
ก็คือปัดไม่เรียบหน้ากระจกของเราไม่เรียบนี้ก็คือต้องเปลี่ยนแล้วอย่างเดียวใช่ค่ะ
ปัดไม่เรียบมีเสียงดัง
ใช่
นะคะ ไม่สัมผัสผิวกระจกนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ปัดแล้วไม่สุดขอบอาการง่ายๆพวกนี้บ่งบอกถึงความเสื่อมสภาพของที่ปัดน้ำฝนแล้วนะคะแล้วก็บ่งบอกว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เสื่อมสภาพเพื่อประสิทธิภาพในการทำงานหรือการมองเห็นที่ชัดเจนนะคะ
ใช่ ค่ะ
เวลาฝนตกแนะนำให้ลูกค้าดูแลแล้วก็รักษาตรงนี้นิดนึงนะคะ เพื่อความปลอดภัยของตัวลูกค้าเองนะคะ
ทัศนวิสัยที่ดีเนาะ
ในการมองเห็นใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ตัวนี้สำคัญ
แล้วก็ ฝากสำหรับลูกค้านะคะ ที่เป็นลูกค้าอีซูซุที่เป็นลูกค้าใหม่เนาะได้รับรถออกไปอย่าง
ออกรถใหม่
หลังจากที่รับรถกับเราไปแล้ว
นี้นะคะ ใช่
ใช่ค่ะ
เนาะ
ค่ะ
อยากให้ลูกค้าน่ะ
นำรถกลับเข้ามา
รักษาสิทธิ์ในการรับประกันนะคะ
ใช่
เนื่องจากว่าโดยปกติแล้วรถยนต์อีซูซุเราจะรับประกันนาน 3 ปีเนาะหรือระยะทางวิ่งที่ 100,000 กิโลเมตรแรกนับจากวันที่เราส่งมอบไป
ใช่ค่ะ
แล้วก็ลูกค้าจะต้องเจอกับศูนย์ทุกๆ 10,000 กิโลหรือ 6 เดือน
ใช่ค่ะ
นะคะ รอบที่ 10,000 20,000 30,000 40,000 50,000 เราจะมี
ค่ะ ส่วน
ส่วนลด
ค่ะส่วนลด
ส่วนลด
มูลค่า 800 บาทเลย
ค่ะ
ต่อ 1 ครั้งนะคะกับการที่ลูกค้าเข้าศูนย์นะคะ
นะคะ ใช่ค่ะ
ลูกค้าก็นำรถเข้ามาเช็คที่ศูนย์ทุก 10,000 กิโลหรือ 6 เดือนนะคะ
ค่ะ
10,000 กิโลถึงก่อนให้ยึด 10,000 นะคะ ถ้า 6 เดือนถึงก่อน 10,000 กิโลเราก็ยึด 6 เดือนใช่ค่ะ
6 เดือนใช่ค่ะ
อีกอย่างหนึ่งค่ะพี่มุ้ยช่วงนี้สถานการณ์โควิดเนาะทางศูนย์ของเรานะคะ
ค่ะ
มีบริการฉีดพ่นแอลกอฮอล์ฆ่า
น้ำยาฆ่าเชื้อใน
ฉีดพ่นหน้าเชื้อโควิด
ใช่
รถยนต์
ใช่ค่ะให้กับ
-19 นะคะภายในรถยนต์ให้กับลูกค้าที่นำรถเข้ามาตรวจเช็คที่ศูนย์นะคะ
เขามาเช็ค ค่ะ
ค่ะ
ฟรีด้วยนะคะไม่มี
ใช่ค่ะ
ใช่
ค่าใช้จ่ายด้วยขอฝากตรงนี้ด้วยนะคะ
รับรองว่าถ้าเอารถเข้ามาที่ศูนย์เราก็คือได้รถสะอาดปลอดภัยกลับไปแน่นอนเพราะเราฉีดให้ลูกค้าก่อนส่งมอบทุกคันนะคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะถ้ายังไงในช่วงฤดู
ใช่ค่ะ
การระบาดของไวรัสโคโรนาแบบนี้เนาะยังไงก็ฝากให้ลูกค้าทุกๆท่านดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะอย่าลืมใส่แมสแล้วก็
ล้างมือบ่อยๆ
ล้างมือบ่อยๆแล้วก็พกเจลแอลกอฮอล์ไปด้วยทุกครั้งที่เดินทางนะคะยังไงขอให้ลูกค้าทุกท่านปลอดภัยจากโรคภัย
ค่ะ ค่ะ ใช
เนาะ
ใช่ค่ะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงค่
่ใจแข็งแรงนะคะ
สำหรับทริปนี้นะคะ
ะ
ไม่ว่าจะเป็นตัวมุ้ยเองนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็รถเมล์นะคะ แล้วก็
และจะมีสมาชิกอีกหนึ่งท่านนะคะซึ่งวันนี้ติดภารกิจก็คือพี่
ค่ะ
พี่โต
โต
โตค่ะนะคะ
ค่ะ
สำหรับที่ปรึกษาการขายทีม1อีซูซุเฮียหงวนสาขาสว่างแดนดิน มีสาระน่ารู้ในเรื่องต่างๆนะคะเราจะมานำเสนอให้ลูกค้า
ต่างๆนะคะ ลูกค้า
ได้ทราบนะคะ
ได้ทราบค่ะ
ได้ศึกษากันถ้ายังไงรบกวนติดตามนะคะกด
กด
กดไลค์กด
ไลค์กด
ไลค์กด
แชร์ใน
แชร์นะคะ
แชร์นะคะ
เพจนะคะ
ใช่เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมเราด้วยนะคะ
ใช่ค่ะหรือว่าเวลามีคลิปใหม่ๆอัพลงอย่างเงี้ยมันจะได้กดแจ้งเตือนขึ้นมาเนาะยังไงก็เข้ามาดูให้พวกเราหน่อยเป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะคะก็สำหรับวันนี้ก็พวกเราขอตัวแล้วนะคะ
หรือ ใช่ ใช่ค่ะ ค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ะ